ครับสวัสดีครับ
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุครับท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุครับ
อนุโมทนาสาธุครับท่านชลิต แซ่เบน้องบอล เมื่อกี้นึกว่าคนอื่นโทรมา เชิญครับวิชาปฐมฌานท่านเป็นยังไงบ้างตอนนี้ อาการภายในจิตนะสาธุ
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุครับน้อมกราบขอเอาโอกาสครับ สำหรับอาการภายในจิตของข้าพเจ้าครับ ก็ข้าพเจ้าได้เคลียร์พื้นที่ก่อนนั่งสมาธิครับก็กำหนดจิต ให้สงบครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็ท่องขึ้นธรรมครับ ช่วงนั่งสมาธิช่วงแรกก็ได้เกิดองค์ กามฉันทานิวรณ์ครับ ข้าพเจ้าใช้กำลังดับผัสสะต่อเนื่องครับ เริ่มมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรมครับ ก็ดับผัสสะต่อเนื่องต่อเนื่องจนอาการสงบครับ ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมทำทั้งหลายให้บริบูรณ์ เกิดองค์วิตกวิจารขึ้นมา ข้าพเจ้าก็ ใช้กำลังดับผัสสะต่อเนื่องครับ จนกระทั่งองค์วิตกวิจารเริ่มสงบครับ ก็ผ่านไปสักพักก็เกิด มารผู้มีบาปครับเข้ามา ทำให้เกิดมารเข้าสิงกายผมครับเกิด อาการหนาวเย็นจนข้าพเจ้าขนลุกครับ แต่ข้าพเจ้าก็ใช้กำลังต่อเนื่องต่อเนื่องครับ จนอาการเริ่มสงบครับเกิดความโล่งโปร่งเบาครับ ข้าพเจ้าก็จึงเริ่มเจริญมรรควิธี สององค์ธรรมก็สามองค์ธรรมสี่องค์ธรรมตามลำดับครับ แล้วก็ท่องดับภาษาใช้กำลังต่อเนื่องต่อเนื่องครับอยู่ที่ปลายจมูกครับ เมื่อวิญญาณนั้นตั้งมั่นแล้วเจริญขึ้นแล้วความหยั่งลงแห่งนามรูปจึงมีครับ ข้าพเจ้าก็สำรวมอินทรีย์ไว้ที่ปลายจมูกครับ ดับผัสสะต่อเนื่องจนเกิด สุขเวทนาครับแต่ข้าพเจ้าก็ไม่สนใจครับดับผัสสะต่อเนื่องต่อเนื่องครับ จนกระทั่งช่วงท้ายได้เกิดตัณหาที่คอยกระซิบครับแต่ข้าพเจ้าก็ไม่ได้สนใจครับเจริญมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรมครับ ใช้กำลังดับต่อเนื่องต่อเนื่องครับจนครบเวลากำหนดครับท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุครับ
แล้วผลที่ได้เป็นไงบ้างในความเข้าใจของ ท่านชลิต
ก็ ข้าพเจ้าเริ่มเข้าใจขั้นตอนขั้นตอนครับเป็นขั้นเป็นขั้นครับ ก็ ระหว่างขึ้นธรรมก็พระเจ้าก็ใช้กำลังดับผัสสะครับ ก็เกิด
สาธุ
โปร่งเบาครับท่านอาจารย์
นะเพราะนั้นการ ขึ้นทำแล้วก็ขั้นตอนจึงมีความสำคัญมากเพราะนั้นขั้นตอนต้องเป๊ะจริงๆนะครับแล้วก็ไปตามระบบ ถ้าท่าน ใจเร็วด่วนได้ นะครับรีบที่จะไปทำให้จบ พระศาสดางานพระศาสดา ไม่งั้นเดี๋ยวจะคาไม่ทันเวลาอย่างเงี้ยจะมีผลเสียมากกว่าได้นะครับต้องใจเย็นๆค่อยๆไปวันนี้อาจจะไปได้แค่ ขั้นตอนที่หนึ่งไม่สามารถไปขั้นตอนที่สองได้เราก็ไม่ต้องไป ไม่ต้องรีบเพราะนั้นต้องให้เขาเต็มรอบแห่งการเจริญให้เขาพาท่านออกไปเอง เพราะนั้นนิวรณ์ห้าหลับพอหลับปุ๊บ ดับภาษาตรงเนี้ยยังไม่ต้องไปไหนเลย รอ ก่อน รอจนฝ่าอินทรีย์เขาเต็มรอบแห่งการเจริญ ท่านไม่ไปเขาก็จะพาท่านไปเอง นะครับท่านไม่ไปก็จะพาท่านไปเอง นะครับตรงนี้เป็นความอัศจรรย์ในจิตของผู้เดินมรรคถ้าท่าน อยากไปเมื่อไหร่หรือจะต้องการไปเพื่อให้จบงานพระศาสดาเพราะเดี๋ยวไม่ทันเวลาในการ ทำงานหรือติดธุระอะไรต่างๆอันนั้นแหละเป็นช่องของมาร เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเข้าใจว่า ถ้าเราอยู่เดินมรรคอยู่เนี่ยในขั้นตอนที่หนึ่ง ถ้าเขายังไม่เต็มรอบ ท่านก็ไม่จำเป็นต้องไปขั้นตอนที่สอง เต็มรอบแห่งการเจริญอยู่ตรงนี้ก่อนจนกระทั่งจบ พอจบปุ๊บเต็มรอบหมดเวลาก็แผ่เมตตาเลย ก็แค่นั้น
สาธุครับ
นะครับแค่นั้นเองหมดเวลาก็แผ่เมตตาแต่ท่านจะเต็มรอบการเจริญในข้อที่หนึ่งแล้ว เห็นไหม พอวันต่อมาก็ยังอยู่ข้อหนึ่งก็อยู่ไปอีก7 วันอยู่ข้อหนึ่งก็อยู่ไปเขาไม่สามารถมีกำลังเพราะท่านยังใช้กำลังจะไม่สามารถไประดับของข้อที่สองได้ท่านก็ยังไม่ต้องไปก็อยู่ตรงเนี้ย พอมาอาทิตย์ที่สองปุ๊บไปได้กำลังมีปุ๊บเข้าสู่ระบบ ฌานที่ ข้อที่สองเมื่อวิญญาณนั้นตั้งมั่นแล้วเจริญขึ้นแล้วความอย่างนั้นรู้จึงมีก็ไปตามระบบแล้วก็ใช้กำลังตามที่มีดอกจัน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 ให้หมด แล้วเขาจะไปหยุดตรงไหนเขาหมดเวลาตรงไหนเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา เขาหยุดตรงไหนก็แผ่เมตตาไป เห็นไหมนั่นคือเขาหยุดตรงไหนก็คือเขาไม่มีกำลังแล้วเนื่องจากกำลังเขาไม่พอ ก็แผ่เมตตาไปเพราะว่ารุ่งขึ้นก็ มาใหม่ มาขึ้นทำขั้นตอนเขาก็จะมา ต่อกำลังจากที่เมื่อวานถ้าท่านเดินมรรคระหว่างวันนะครับต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องพอไปทำกลางคืนปุ๊บหรือทำเช้าปุ๊บ ท่านจะมีกำลังต่อไปเลย แต่ถ้าท่านไม่เดินมรรคทำเนี่ยจะฟ้องท่านเอง ไม่เดินมรรคระหว่างวัน ไม่กำหนดสมาธิก่อนนอนน่ะหลังจากทำสมาธิไม่กำหนดเช้ามาปุ๊บ ท่านขึ้นทำขั้นตอนแต่เขาก็ไปไม่ได้เขาไม่มีกำลัง ก็คือหมายเหมือนกับว่า ยังไม่ได้กินข้าวให้ทำงานอีกแล้วเหรอจะไม่มีแรงทำหรอก เห็นไหม ให้ทำแต่งานทำแต่งานไม่ให้ฉันกินอาหารเลย เพราะฉะนั้นอาหารของ ผู้เดินมรรคก็คือมรรควิธีที่ถูกต้อง มีการชาร์จกำลัง มีการชาร์จกำลังให้เขามีอินทรีย์เต็มรอบแห่งการเจริญเขาถึงจะไป นะครับพอเข้าใจย่างแบบนี้
พอเข้าใจแล้วครับท่านอาจารย์
เพราะนั้นไม่ต้องใจร้อนไม่จำเป็นว่าโอ้ยฉันจะต้องทำให้ครบทั้งหมด ที่ทั้งหมดนะเป็นสัญญา นะครับนั่นคือสัญญาเพราะนั้นเราท่องให้ถูกต้องทำให้ถูกต้องไปให้ได้ค่อยๆไปทีละนิดทีละนิดใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบไปตามมารมารจะพาให้เรารีบพาให้เราหลงพาให้เราเป๋แล้วพอถึงตรงนั้นน่ะ ออกมาย้อนกลับไป เมื่อกี้อะไรนะกี้อะไรนะ นะครับ พอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจครับท่านอาจารย์ครับ
ไม่เป็นไรนะตอนนี้ก็ไปทำใหม่ค่อยๆฝึกใหม่ค่อยๆทีละนิดทีละนิดทีละนิดที่เนี่ยตอนนี้ท่านเป็นผู้ที่กำลังเริ่มต้นใหม่ถือเป็นเรื่องที่ดีเพราะจะเริ่มต้นที่ถูกทาง พอเริ่มต้นถูกทางพวกเขาก็จะไปถูกทางพอเขาไปถูกทางแล้วเขามีความชำนาญเมื่อไหร่ ทีนี้แหละท่านจะไปเร็วทันที พอขึ้นไปวิชาปฐมฌานวิชาทุติยฌานวิชาตติยวิชาจตุยเขาจะเหมือนกันหมด เขาจะไปด้วยความรวดเร็วเลยปั๊บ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 ตรงนั้นนะของจริง เพราะอินทรีย์เขาต้องได้จากการรอบรู้ นะครับการรอบรู้ในสภาวะของวิชาปฐมฌานก่อน แต่ก่อนที่เขาจะไปรอบรู้ในวิชาปฐมฌานเขาต้องไปรู้อาการของจิต อาการภายในจิต นะครับอาการภายในจิตมีอะไรบ้าง ในวิชาของปฐมฌานวิชาทุติยฌานวิชาตติยฌานวิชาจตุตฌานเขาต้องไปรู้ ทั้งหมด ให้ครบองค์ ว่าอ๋อองค์ที่หนึ่งต้องมีนิวรณ์ห้าและเสวยนิวรณ์ห้าแล้วเป็นยังไง เห็นไหมท่านยังไม่ต้องรีบเพราะท่านยังไม่รู้จักนิวรณ์ห้าดีพอ พอไปเข้าวิตกวิจารวิตกวิจารเป็นยังไงท่านยังไม่ต้องรีบเพราะท่านยังไม่รู้จักวิตกวิจารดีพอ แต่พอไปเสวยวิตกวิจารเสร็จไปเสวยปิติท่านก็ยังไม่ต้องรีบเพราะท่านยังไม่รู้จักปิติดีพอ เห็นไหมพอท่านเดินมรรคไปเดินมรรคไปเอาไปเสวยสุขท่านก็ไม่ต้องรีบ เพราะท่านยังไม่รู้จักสุขดีพอต้องค่อยๆไปทีละนิด ให้รู้จักให้รู้จักจนกระทั่งเป็นผู้ชำนาญในจิตอ้อยับยั้งชั่งใจรู้แล้วทำอย่างนี้ อ้อไม่ไปตามที่เขาฉุดกระชากลาก ไม่ไป รู้แล้วอ๋อต้องอยู่ตามธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์ชื่อก็บอกแล้วธรรมทั้งหลาย ก็คือสภาวะขององค์วิชาฌาน1 2 3 4อาการของเขา จะต้องไหล ไปด้วยธรรมทั้งหลายเขาจะไปกันเองเหมือนเครือข่าย ใช่ไหมจะต้องดึง ตามไปด้วย สงบใช่ไหมสงบระงับปานี่เป็นธรรมชาติอะไรล่ะราคะโทสะโมหะ ราคะโทสะโมหะสงบ ไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุราย เห็นไหม เพราะนั้นเขาจะเต็มรอบแห่งการเจริญเพราะนั้นสงบระงับเห็นไหมราคะโทสะโมหะจะต้องสงบจะต้องระงับจะต้องปราณีตก็คือค่อยๆไปทำทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์ เห็นไหมสงบระงับปราณีต เป็นธรรมชาติ ไม่ใช่โดนมารผู้มีบาป เข้ามา ดลจิตเข้ามาสิงกายผม เห็นไหมครับเพราะนั้น ทางเดินเขาก็ต้องมาแบบนี้มารผู้มีบาปเขาก็ต้องมาแบบนี้เขาก็ต้องมาสิงมาทำอะไรแต่เราไม่สน สิงก็สิงไม่ดีฉันไม่สนฉันก็ทำตามระบบ ทำให้ถูกต้อง เพราะนั้นจึงสงบระงับปณิเป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุราย เห็นไหม อยากบรรลุเร็วอยากให้จบเร็วๆอยากไม่ต้องเลย อยู่เฉยๆใจเย็นๆ ทำตามระบบ อย่าไปเชื่อเขานะครับเพราะนั้นท่านก็จะสวยงาม จะมีความสง่างาม แต่ถ้าไปเชื่อเขาใจเร็วด่วนได้ ใช่ไหม ก็จะโดนเขาถล่ม แทนที่จะเร็วช้าไปเลย เห็นไหมครับแทนที่จะเร็วช้าไปเลยแทนที่จะใช้เวลาสมมุตินะ3 เดือน4 เดือน5 เดือน6 เดือน เอาไปเลย2 ปี3 ปีเห็นไหม เขาก็จะช้าไปเรื่อยช้าเพราะเราอยากไงและทุกท่านมีหมดไง ตัณหาที่คอยกระซิบก็มีแล้วเพื่อนสองก็มีแล้ว เห็นไหมครับเขาก็มีเชื้ออยู่แล้ว ดังนั้นเราต้องค่อยๆ นิดนึงนิดนึงเป็นทุกคนเป็นทุกท่าน นะครับเป็นทุกท่านระดับท่านจนถึงระดับสูงมีหมด ไม่ใช่ไม่มีนะ มีหมดทุกๆพระองค์นั่นแหละแต่ค่อยๆชำระไงชำระด้วยอนุสาสนีปฏิหาร ไม่ได้ชำระด้วยความอยาก ไม่ได้ชำระด้วยการอยากบรรลุไม่ได้นะครับก็เป็นทีละนิดทีละนิดทีละนิดก็จะทำให้ท่านสมบูรณ์ เต็มรอบแห่งการเจริญ นะครับถ้าเขาไม่เต็มรอบแห่งการเจริญมันก็ยากเนาะ นะ พอเข้าใจแล้วนะแบบนี้นะมีคำถามไหมวันนี้
น้อมกราบขอโอกาสครับท่านอาจารย์
เชิญเลย
ตรง ท้ายขั้นตอนที่หนึ่งครับพระสูตรขั้นตอนที่หนึ่งครับอาจารย์ ผู้เดินมากำหนดชื่อพระสูตรเหตุเกิดและเหตุดับสัญญาข้าพเจ้ายังไม่เข้าใจว่าต่างกันกับผู้เดินมากำหนดท่องพระสูตรเหตุเกิดและเหตุดับสัญญายังไงครับ คือ
ตอนนี้ท่านท่องพระสูตรแล้วใช่ไหม
ครับท่านอาจารย์
ก็พระสูตรนี้ครูบาอาจารย์รับรองแล้วเพราะนั้นท่านก็แค่กำหนดชื่อพระสูตรจบแล้ว
กำหนดชื่อพระสูตร
ใช่กำหนดชื่อพระสูตรแล้วไม่ได้กำหนดท่องแล้วนะ
น้อมกราบ
เพราะท่องก็คือการสาธยายพระสูตรทั้งหมดเลยว่ามีเนื้อความอะไรบ้าง นั่นคือการท่องและท่านก็จะรู้แล้วอ๋อเนื้อความพระสูตรพระองค์ตรัสแบบนี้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  ฉะนั้นพอเรากำหนดชื่อปุ๊บพระองค์พระสูตรนี้ก็จะอยู่ในสภาวะของผู้เดินมรรคทันทีก็เหมือนกับมีเกราะแก้วกำบังป้องกันเราแหละ ไม่ให้มารที่จะเข้ามาแทรกได้ง่ายๆ ไม่ให้เขาทำอะไรได้ตามอำเภอใจ เข้าใจไหมอย่างนี้
เข้าใจแล้วครับท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ หลังจากที่ท่านสาธยายเรียบร้อยปุ๊บเขาก็จะสามารถที่จะ กำหนดชื่อแล้ว ใช่ไหมใช้กำหนดชื่อไม่ต้องท่องแล้วไง ท่องก็คือการกำหนดท่อง ชื่อก็คือกำหนดชื่อพอท่านไปวิชาของ ทุติยฌานก็ไปท่องแบบนี้เหมือนกัน กำหนดท่องเหมือนกันพอกำหนดท่องเสร็จพระสูตรอะไรท่องจบปุ๊บก็กำหนดชื่อพระสูตรนั้นอีก วิชาของชั้นที่สามก็เช่นกัน วิชาชั้นที่สี่ก็เช่นกันสรุปทุกวิชาที่ท่านเดินมรรคขึ้นไปต้องท่องพระสูตร เมื่อท่องได้กำหนดชื่อพระสูตร เข้าใจไหม ตรงนี้เรายังไม่ได้เปลี่ยนเป็น วิชาไม่เป็นไรท่านก็ทำตามนี้ไปก่อน นะครับจริงๆก็ต้องใช้วิชาพระสูตรเหตุเกิดและเหตุดับนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีคำว่าวิชา เพราะมรรควิธียังแก้ไขไม่ทันนะไม่เป็นไรก็ใช้ตรงนี้ไปก่อน นะครับเดี๋ยวพอปรับเปลี่ยนมาวิธีเต็มรูปแบบแล้วก็ใช้ชุดใหม่หมด นะครับชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่ปรับเปลี่ยนหมด นะครับในการต่อไปเนาะตอนนี้ก็กำลังทำอยู่นะครับแต่ยังไม่สำเร็จยังไม่ลุล่วงเพราะว่าทำระดับปริญญาสูตรอยู่แล้วก็เริ่มมาทำระดับ สอุวิชาสอุวิชาอนุวิชาปริญญาสูตรทำเสร็จหมดแล้ว นะครับแต่ก็ ยังไม่สามารถที่จะ นำออกมาให้ได้ ก็ต้องอนุโลมปฏิโลมอนุโลมปฏิโลมจนกระทั่ง เป็นไปตามสภาวะอย่างแท้จริงก่อน นะครับถ้ายังไม่ ได้ปุ๊บ นำออกมาให้ปฏิบัติก็จะติด ก็จะไม่เป็นธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมทำธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์ จะต้องเข้ากันได้ร่วมกันได้ลงกันได้ดุจน้ำผึ้งกับน้ำผึ้งน้ำอ้อยน้ำอ้อยน้ำนมสดกับน้ำนมสด นะเขาจะต้องเป็นแบบ เหมือนกับทองแผ่นเดียวกัน นะพอเข้าใจแล้วนะ
เข้าใจแล้วครับท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุครับ
มีคำถามไหม
ไม่มีคำถามแล้วครับท่านอาจารย์
อนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับก็ขอใช้เวลากับ ท่านชลิต แซ่เบ๊ นะครับน้องบอลผู้เดินมรรคในระดับวิชาปฐมฌานเพียงแค่นี้ก่อนนะครับอนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับ
ครับน้อมกราบอนุโมทนาสาธุครับท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุครับ
สาธุ
น้อมกราบสาธุครับ